แล้ววันนี้ชัยบาดาลมีทีเด็ดอะไรมาบ้าง
มีฉู่ฉี่ปลาแขยงค่ะ
ปลาแขยงเหรอ
ค่ะ ถ้าไม่ถึง
เดี๋ยวชัยบาดาลติดน้ำติดน้ำแม่น้ำอะไร
แม่น้ำป่าสักค่ะค่ะ
อ๋อนี่ปลาแขยงแม่น้ำ
ค่ะ ปลาแขยงแม่น้ำค่ะ
โอ้ หายากนะคุณผู้ชม โอเคผมลองกินนี่ว่าปลาแขยงเนี่ยมันเป็นปลาตัวเล็กก็คือกินได้ทั้งตัวเลยอยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ จ้าจ้ากินได้ทั้งตัว ทอดให้กรอบแล้วทานได้ทั้งตัวค่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชมคืออันนี้มันเป็นปลาสดเลยใช่ไหม
จ้าหามาหาจากแม่น้ำป่าสักค่ะ
ปลาสด แล้วเราเอาไปทอดกรอบเหรอ
ค่ะ ไปทอดกรอบ
อ่าเอาปลาสดไปทอดกรอบเสร็จแล้วก็มาผัดกับตัวพริกแกงฉู่ฉี่
ได้
แต่ทีนี้พริกแกงฉู่ฉี่ที่เนี่ยมันแปลกตรงที่ผมเคยกินฉู่ฉี่มันก็จะเป็นแบบเหมือนมีกะทิมีอะไรหน่อยแต่อันนี้มันไม่มีกะทิเลยเหรอ
ค่ะทำแบบพื้นบ้านของพื้นบ้าน
วิ ใช้พริกแกงเผ็ดป่ะ
จ้าพริกแกงเผ็ด
นี่เผ็ดผัดใส่อะไร
ผัดใส่ไอ้น้ำมะขาม ใส่น้ำตาล แล้วก็ปรุงรสว่าน้ำปลาเกลือ ให้มันได้รสชาติเปรี้ยวหวานเค็ม